เสียวไปขาย
93แล้วเนาะ
แม่เฒ่านะ
เออ เราตายแล้ว
บัดนี้งัวแบ่งให้สองโตก็ขายของเราจ้อย โอ้ย เอางัวมูลแม่เฒ่ามาขาย
มันบ่อ้วนไว มันบ่อ้วนไวคือค่อยเห็น
โอ้ย ไปโลด ตัวมาข้าวนี่
ค่อยเห็นหีนี่อ้วนตึ๊บ
เดี๋ยวนั่นไหวแล้ว
ไปเชียงหวานบ่
ประจำ
เออ
ขาประจำเขา 1,500 อะ
บ่ มันขาย
ขึ้นเร็วแต่ได้ซ้ำขมิ้นหน่อยได้นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ ขึ้นเลย
นี่
เจ๊ทับ
เทื่อละ 500 คุณลงเทื่อละ 100
แม่น
โอ้ย มันบ่ได้ฮ้อง
อีหลา
ฮ้อง 14,000 พุ้นนะผู้อื่น บ่กี่ข้านฮ้อง
ย้อน 2,000 มา
บ่ ย้อนบ่ได้เด้ลูก ย้อนบ่ได้
เดี๋ยวเต็มมาดิ
อย่างหนึ่งเด้ แต่ว่าใจมักอย่างหนึ่งเด้บัด
โอ้ย หอย
ย้อนเลย ฮ้อยเลย ค่าน้ำมัน
ไป
บ่ค่ารถเด้ ค่ารถบ่ได้
เท่าไหร่
มันขาดทุนดีเจ
ยอดค่าน้ำมันนะ
9,000
โอ้ย เอา 200 ไปมาเบิ่งซุมนี่ก่อน พอดีใส่สิ
3,000 4,000 นี่ละอ้วนแล้ว
22,000 23,000 นะ
เออ บอกคนละหมื่นไปละ
แม่นแม่น หัวอาหารมันประมาณ 4-5 พันได้อยู่เนาะ
ไปตี ขายไปเท่าไหร่วะ ขายไป 300 400 ตัวอาหารเกือบเบิดพอ 3 ล้านกว่า
โอ้โห
เดี๋ยวถึงตัวละ 7,000 นะ
คือขายกัน 12,000 ครับ 12,000 สูงเมตร 40 แม่โค้งซื้อกับคุณ
2,000
จ่ายเงินเรา เออ เพิ่นจ่ายเงินเรา เพิ่นหันหน้าหันหลัง คนใจ
ซื้อ 12,000 ครับ ซื้อกับคุณ สูงประมาณเมตร 40
คันมันอ้วนมา มันเป็นตัวใหม่เลยเว้ย มันเลิก มันกว้าง ห่วย อุ้ย มันเห็นแห้งแข็งยังไง
ผมว่าเจ้าโดนเด้ คือข้อยก็ซื้อตัวนั้นเจ้าก็ว่ามันพอได้เล่มแล้วมันยังซื้อกัน
ทั้งแม่ทั้งลูกนะ
เออ ตัวไปเลยมันหลากขายให้ ไปซื้อไปซื้อเด้อ 19,000 ก็ได้ ไปใส่หญ้า
เจ้าจักบาทบัดนี้ 20,500 เพิ่นให้ 19,000 ไป ไอ้แม่คนจังให้คือป้าเวียงแหละคือ
เอา300คันว่าให้500
โอ้จะไปว่าหอดพุ่นไรเหรอ
โอ้
9,000นั่นละ
โหเอาไปเลยลงเหลือมอีหลี
9,500ไป
เอาไปก่อน
ข้านตัว
คนมุ่งขาดทุนอีหลี
ไอ้หูเจ้าจักว่าเจ้าสิขาย20,000อยู่
แม่นเราจะขาย 20,000 เนี่ย
มันบอกรัดลุงเหลือมันบอกรัดนี่ละ
บ่ได้ว่ารัดละข่อยหูจักฮอดไตเจ้า
เออ
หูจักเริ่มหมด
มาบักท้องโตมันบักใหญ่ๆมันก็นะแล้วนี่นางอยู่ในโฮมนี่คุณ
เออ
เออ
นั่งไปนั่งมาซื้อจ้อย
นั่งไปนั่งมาเสียกันเอานั่นนี่บ่ได้ผมไปยังสั่นน่ะ เอาเอาไป300ขอน้ำ300ไป
บ่จะไปหาบืนไป
บ่บืนบ่หยังเลยบ่มันขาดทุน
ฮอดพุ่นหลาย รอดลงมาพ่อข่อยมีค่าน้ำมูกน้ำมันแน่
บ่มันขาดทุน
บ่แม่นว่าข่อยสิซื้อไปบ่ขายเด้
เบิ่งเอารถให้100ปัจจุบันไม่น้ำใจเอาให้ลูก
รุดหยัง
100เอา
รุดหยัง100
หลุด20,000
รถสองเอา
มาโว้เป็นตะนายแท้
เฮ้ยไปปัจจุบันไม่น้ำใจอีกโอ้ยสร้างคน
เจ้าจะกล้าหลุด100เดียว
หลุด20,000ให้100
โอ้ยกูมาเหลียใจคนเด้
ในใจมันบ่ในใจมันอย่างรุดพ่อเม็ดนั่นล่ะมัน
บ่หลุดบ่ได้ดอกเจ้าก็ข่อยมันต้องหลุดให้กัน
บ่รุดให้กันครับมันมีเราสิบ่มีน้ำใจให้กันอยู่
โอ้ฝนตก
เรื่องแม่มันมีหลายคน
นั่นคนนั่น
แม่นหลุดให้ข่อยนะเจ้าว่าเมียข่อยเป็น10พุ่น
เฮ้ย
อันนี้เมียน้อยข่อยได้ข่อยเอามานำ
เออหน่อยไม่ไงกันอยู่นี่กัน
กันเมียใหญ่ข่อยผู้ใหญ่กว่านี้
ไอ้เรื่องเหลือนั่นละแค่ให้มันนอนมันรุดว่างั้นคนน่ะให้เอาน้ำใจให้100ไปไงไป
อย่าว่าจังซั่นอย่าว่าจังซั่น
ว่า
โอ้ย
ไป เรื่องนี้ผมเอาไว้ก่อนมันเกิดมันขาดทุนหลายหมด
ว่าทราบลูกจะไข่กินโอ้บ่ยากข่อยเว้าเลี้ยงกับเจ้าข่อยก็ซื้อเจ้าอยู่บ่เซาแหม
เออก็คือก็เห็นกันอยู่ตลอดแล้วมันอยู่เป็นอย่าง นั่นแหละกันได้ผมให้ไว้พอแต่มันเดี๋ยวมันขาดทุน
มันบ่อ้วนไว้มันบ่อ้วนไว้คือค่อยเห็นหีเลย
หาตัวไม่ช่วยใจให้ โอ้ยไปรวด ตัวมาข้าวนี่
<laughs>
หมด
ค่อยเห็นหีนี่อ้วนตึบ
เออ
หมดเดี๋ยวนั่นไหวเดี๋ยวไปเห็นนี่
ขึ้นเลย มันเป็นหยังบุ
เอา ครับ
ไป
ไปนั่นลูกเนื้อมองไงได้สั้นนั่นนะครับ
โอ้ย
ที่นี้บอกว่าเปลี่ยนเลยนะ
โหดมันไป
เปลี่ยน500มันโอ้มันก็ไปไงลวงหลายเลย
มันสิล่วงไปฮอดไส
ลวงเลยแล้วเนาะ500นึง
เด้อเด้อ
โอ้
เอาเขียนให้แล้วป้าคันบ่เขียนให้นี่บ่ได้ซื้อดอกงัวน่ะ เออ
ยายถือบ่บ่ที่บ่ถือหรอกเนาะให้จับไปไว้
ไปนั่นละให้รถให้100 น้ำใจ
เขียนให้เลยเขียนให้เลยบ่เขียนบ่แล้วดอก
19,000
นี่หยัง
เออมัน
900
บอกคนซื้อแม่งบ่จงไว้นะงัวราคา 3,000 นั่นโอ้ย 3,700 พุ่นติ
ดีเลยขอให้ 19,500
19,000 อะไร เออ
เฮ้ย
ว่าสิมารถมันสิมา
สิไปขายไส
เอา700
บ่ว่า
ก็สดดีจัง
ไอ้หลวงเกิดได้นะเกิดลูกเกิดได้ลูก
โอ้เราก็เพิ่มให้200เจ้าคือบ่ลดให้เราอีก200
โอ้ย
ขายไปแล้วเอา900เลย
บ่นั่นเรา700แล้วโอ้ยจะสะบืนคักไรเถอะ
บ่
ขาดมันบ่กล้าพอตายดอก
เขียนให้เลยป๋า เขียนให้เลย เขียนให้เลย เขียนแล้วจูงไปโลด
แม่ดำนี่นะ พู้นน่ะ รถบักลี่พู้นน่ะ ขายจัก
900 ไม่อีก 200 นี่ไง
เออ
แม่ลูกซื้อคน
โอ้โห มันขาดกัน มาขาดหลาย มันบ่เคยบอกเนี่ย บ่เคยบอกเนี่ยจักเทื่อ
นั่นเนาะ
บ่เคยบอกเนี่ยจักเทื่อ
บ่กล้าตกเงิน 200 เนี่ย
บ่เคยบอก
มาไปเอาบัตรรถ
ได้เท่าไหร่ล่ะ 9,900
บอกเนี่ยจักเทื่อ
ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
900 ยังว่าสิโทษให้เรานำใจ
มันบ่เคยว่ายากดอก ว่าตั้งแต่ 6 โมง
19,000 19,900 19,900 งัวโคม 19,900 ลูกแม่ แม่สูง 145 ลูกแม่อ้วนๆ
แม่ใหญ่บ่ยังดอก
19,900
ตัวนั้นมันได้ 13,300 แม่นบ่ แม่ลูก ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เอาซ้ำน้องชายขอหลายเนาะ บ่ได้ซื้อจักเทื่อ น้องชายได้ซื้อเลยจักเทื่อหนึ่ง เอ้า บ่ได้ให้แปดหาดอก มันสิซ้ำกัน
บ่ มันอดีตเขาให้ 500 อีหลีเด้ โอ้ย มันคนเจ้าของแม่บ่อยาก
บ่ได้ซื้อไปได้ คันมักบาทได้ต่อตัวใดได้ซื้อตัวนั้น
มี มี
ซ้ำน้องชายนี่
เอาแบ่ง 500 ก็ได้ ถามป้าต้นนี่ก็ได้ดอก
ป้าต้น
ว่า เจ๊ว่าให้ตั้ง 500 แล้วเจ้าของบ่รู้
แม่น ที่บาทนี้เหรอ บ่พี่มันบ่นะ
แล้ว ฮอยซาด เมือแล้วนะ แม่เล่ เดี๋ยวให้บีด บีด บีดบ่
เหล่กระเทือน
บีด เป็นบีด เป็นบีด
บีดเหล่ อันบีดแท้มัน อันนี้กูนี่เลย
มันแดงกว่านี้เนาะ
มันอะไรกูนี่ บีดแท้มันบ่หัก มันเป็น
มันสิบ่ค่อยสูง มันไม่ซ้ำเลย มันจะสิแตกขา ก็ต้องกับพี่มัน
เอาป้าน้องชายไป น้องชายบ่ได้ซื้อนำ น้องชายบ่ได้ซื้อนำจักเทื่อ น้องชายซื้อนำในจักเทื่อ เอาอีหลีโต เทื่อหน้าก็ได้ซื้อกันอีก ถ้ามันได้ซื้อตัวแรก มันก็ได้ซื้อตัวสองโลด ยามใดก็บ่เคยได้ซื้อ บ่หารซื้อจีจักเทื่อ
เอา 700
ให้ไหวซะ มันบ่มีหม่องไปเล่ม
โอ้ย ยานี่ทอง
ให้ได้เล่มในจักร้อยสองร้อยก็ดีใจเด้คน
เออ เดี๋ยว 500 ไป
ผู้น้องชายที่สิไปกินมันบ่ถึง
ได้อยู่ เสื้อนี่งัวนี่ โอ๊ย ตัวกระเทือน
บ่กระเทือนเลย
ก็งัวตอนนี้ที่ซื้อมาหมื่น เขาให้กำไรอยู่ แต่บ่อยากเบี้ยมันก็เลยอะ
มันก็ได้น้ำอีดำเลยล่ะ อีดำขายดีได้ขายดี มันก็ใหญ่ปานใดดิสิ กำๆ ถ่ายมันจากเมือกเนี่ยน่ะ ถ่ายมันลำๆ มันก็แม่นเนาะ บ่ได้ของจีคือว่าล่ะ เด้อ อันน้องชายไปมันไม่บ่ยัง มันบ่ได้กินปานนั้นดอก คันได้กินปานนั้นมันบ่ฮู้จักทุกข์ดอกคน
อีก 500 นี่ล่ะ เดี๋ยวกันหลาย
น้องชายไปว่าน้ำเพิ่น
แต่เรามาตอนแลงซื้อแต่มันได้ไปบัลลาหมู่บ้านแล้ว เมื่อวาน
มันบ่เต็งเต็งอยู่นี่ 8-9,000 งัว
ทุนซื้ออีหลี
งัวอยู่นี่แหละ 8-9,000 บอกมันเป็น
พัน
ปีแล้วก็
15,000
ขายไปเถอะ บ่เทื่อหน้ามันสิได้ขายกันอีกเลยติ ผมบ่หาซื้อของเจ๊จักเทื่อ ผมสิซื้อนำเจ๊ตัวหนึ่ง เพราะมันคันมาขายได้กำไรสักบาท ผมสิบ่ใส่ ผมจะขึ้นหิ้งไว้นั่งนี่
เขาให้อยู่
อ๋อ ก็อย่าว่าปานนั้น ผมสิว่า โอ้ย เงินเจ๊ได้กำไรเจ๊จะขึ้นหิ้งไว้เลยล่ะ ไป ได้ 300 ก็จะขึ้นหิ้งไว้ บ่ใส่ 6 บาท
<laughs> มันสิคักแท้วะ
อีหลีเด้อ ได้ 300 ก็จะขึ้นหิ้งไว้ไงวะ
มันเป็นมือมัน
ปันน้องชายไปบ่เฮ็ดหยังดอก
บ่ บ่ บ่
บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อ
โอ้ย อย่าอันนี้บีบคอ
เบิ่ง มันบ่บีบคอ ปันน้องชายเทื่อนึงเอ้า บ่ สิมาเปิดมันนั่นสิ ให้น้องชายได้ซื้อนำแน่จักเทื่อจังได๋ก็ได้
มันขาดทุน
มันเบิด
ขาดทุนอีหลี มันขาดทุน
แล้วเจ๊เนาะ
มันขาดทุนอีหลี
ให้ได้ซื้อนำแน่
เอา มันขาดทุนอีหลี มันก็เจ้าของไหม
มันแม่นอยู่ดอกเจ๊
อย่าซื้อสัญญาไปขาดทุนน่ะเนาะ
มันบ่แม่นดอก ย่านขาดกันมันขาดแน่นอนล่ะ เทื่อหน้าซื้อกันใหม่ เอาให้ผมลองนำเจ๊แน่ เอา
ต่องัวเกี่ยวกัน ต่องัวเกี่ยวกัน
เห็นงูเขียว เห็นงูเขียว
เออ ต่องูเกี่ยวกัน โอ้ เกี่ยวกัน
ขาดอีหลีเขาให้อยู่
ต่องูกับต่องัวเกี่ยวกัน มันงูคือว่าอะไรนี่
เทื่อหน้าซื้อกันใหม่เอา
เอา โอเคไป จบ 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 2,000
ลองนำแน่ ลองนำแน่อีหลี เทื่อหน้าน้องชาย
อย่าเกี่ยวกันคืองูหลาย
อีหลี ยามใดก็ไปซื้อเกี่ยว
ขายแก่ออกเพิ่น สีบ่แห้ง ขายมีกำไรมื้อนี้ว่าคักแล้วมีแต่คนหลุม ค่าผู้ค่าไปอยู่ สองอย่างนี้ได้
เอาเงินไปแล้วเขาก็เอาเบิดทุกคน
โอ้ ทำงานเรียน เรียนว่าบ่ได้ออกเครื่อง
ไม่ได้ ผมบ่เคยไปจ่ายเงินเขา บ่ไป
ถามแล้วมันไปยัง
บ่
ของเพิ่นก็ไปหา โอ้ย จะว่าให้ลดอีกด้วย เออ ให้ลดอีก ลดอีกต้นละ 200 ไป
เป็นหยังแนมหน้าหยัง
ว่าแต่หัวหน้าสิซื้อ
เอ้า ไผซื้อได้ก็ซื้อไปโลด ผมบ่ลำไรดอก คันเจ้าซื้อบ่ได้จั่งค่อยซื้อ เออ ไม่หยังหยัง
มันก็ต่อมัน
เออ พอต่อโลด บ่ได้ซื้อนั่นนี่กันนั่นนาดอก
แม่นอยู่
คันว่าซื้อว่าไปบ่ได้อย่าไปซื้อ มันขาดทุนก็อย่าซื้อ เออ
พอดีนั่นล่ะ
ตัวใด 7,500 นะ ก็พอไปพอมาอยู่
7,000
ฮะ
7,000 นี่เรา 7,000 ต่อเราอยู่
แม่น
ที่ใดไปคู่นี่นะ
แม่น
นี่หาไปซื้อดอกมันนี่ เอามาแล้ว คำหนึ่ง เอา 200 จะขายบ่ ลด 500 ลงมา
500 เพิ่นก็ให้อยู่
ลด 500 ลงมา ไป กินแต่หาที่อยู่
มันฝนตก ผมก็ขายออกคือกันแหละ
ไป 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 เข้าไปหาน้ำมันรถเลย
วันนี้ได้กัน 7,400 ดิ 7,400
ขาย 77 บอกเป็น ปันไปลูกชายไปเฮ็ดอยู่กิน เป็นจังได๋เลี้ยงเมียใหญ่กันซื้อเขาก่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่กันซื้อเขาก่อน แล้ว
มองแล้ว มองแล้ว มองนี้จากกันโลดแล้ว
บ่ได้ซ้ำติ
บ่หาหลาย
แม่นแล้ว
หลอดจะบาทรู้ไง แล้วเลย จึ๊กเลยครับ หนีปลาเลย หลอดจะบาทครับ หนีปลาเลย ลูกชายยังสุปตอลำไรหนีปลาไปเลย เอาแล้วเลย
100 นั่นไป
ขี่บ่ทันผิดหน้าตลาดอยู่เบิดแล้วเงิน 100
ก่อนก็จะไปมันบ่ ไว้ก่อน ไว้ก่อน มันบ่แม่นอันนี้ ไว้ก่อน
บ่ต้องออกกันยากเด้อ ฮะ บ่ต้องออกกันยากเด้อ 700 มันเบิด
บ่ บ่
ซื้อรถกัน เอ้า มันบ่เป็นลุงไง กันซื้อซื้อ
นั่นเอา 900 ไป 900 ไป
700 ซื้อ
900 ไป
ขายใส่อะไรกินอะไร ใส่มาเบิ่งหลาน
เบิ่งโลดนั่น นั่นเบิ่งโลดนั่น ปีนเบิ่ง ปีนเบิ่ง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวละปะ
บ่ บ่ บ่
เดี๋ยวคุณผู้ชม
บ่
โอ้ย ไปขายใส่เนาะ
ขายบ่ได้ก็อย่าไป ขายบ่ได้อย่าไป บ้านมันขาดหลาย
เอาโลดเดี๋ยวเลย บ่ต้องเฮ็ดบัตร เดี๋ยวแล้ว
900 นะบ่ ไป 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 เดี๋ยวเบิ่ง 900 700 900 ไป
มาตีเลย
บ่ บ่ นั่นละ เอาบ่อนเลย เอาย่านี่ไป
งัวบักอ้วน
ไป บ่ได้เอาไปเด้ บ่ได้ บ่ได้ บ่แม่น 77 เด้
มันแพง
แพงก็อย่าเอา
ใจเพิ่นหำ ใจเพิ่นหำ ใจเพิ่น ใจเพิ่นหำ ไว้ก่อน บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ราคา
แกบ่อ้วนแฮง
มันบ่แม่นว่ายาก ลุงใหญ่จะใส่ไปใส่มันสั่น
มันเห็น
มันเห็นใจเพิ่นทุกคนล่ะ เห็นใจลูกชายผมขายหนา ขายใส่โน่
คือกัน
สู้กันเบิ่ง สู้กันเบิ่ง มันบ่สู้แล้วก็ต้องใส่ ใส่หอดเกียร์ 5 เลย อ้ายเบิดแล้วเด้
นี่ก็รถ
ถอยจนเกียร์ ใส่หอดเกียร์ 5
ถอยจน
ซื้อมาแล้วนะเว้ย
บ่ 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 บ่
หอย 77
คุยกับเขาเลย คุยกับเขาเลย
ไง พอแล้ว พอแล้ว
จักบาท ให้จักบาท
จะไปย่างขึ้นรถ 200
แต่ยืมเขาบอกเลยเว้ย
ย่างขึ้นรถ 200 นี่เราหันใช่ปะ
เก่งได้เด็กน้อยมันต่องัว
นะ
เยี่ยม
สุดยอดเลยต่อ
เออ บาทเก่ง
ต่อมึนสำนัก ต่อมึน
มึนซ้ำนะบางนี่
900 สิให้ มันได้เว้าแล้ว
แต่คันมันเพิ่มอีก 100 นึงมันสิได้อยู่
ขายจะดีมันเป็นนี่
นั่น
บ่ได้ขาย
จิตวิทยามันสูงซ้ำ
ลูกเก่าเฮ็ดได้ก็บ่ได้ขาย ที่จนบวกก็หาไว้ก่อน เอ้า มื้อนี้ไอ้นี่ย่ออันนี้ซะ เปียกก็สิยอมเปียกแล้วล่ะมื้อนี้
ซื้อบัตร
เออ เบิดก็
ซื้อบัตรแล้วบัตร
ใช่ครับว่าให้คำซื้อเพราะลุงใหญ่ได้ขายให้ลูกชายลุงใหญ่
บ่ได้ดัน มันดันมาแต่เช้า แต่เช้าแล้วล่ะ ให้มันได้อันนี้ซะ บ่ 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 บ่เฮ็ดหยังไป
เอาคนละครึ่งบ่ได้บ่
บ่ได้ บ่ได้
ซื้อไป
เอาสบายเด้อ
8,000 ซื้อไป ไปได้อยู่
เออ บ่ได้ยากดอก เอ้า
บาทบ่ บ่ได้ บ่ได้
มันก็เอาเงินร้อยเดียว ไป บ่ลองนี่ซื้อดอก 800 ซื้อใจกันนี่ซื้อดอก เอา 800 บ่ได้ต่ออะไรดอก บ่ 800 ไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย
ไปดูได้เยอะเงินกิโลเลยเขา เออ ขายไป
5,300 ต่อเรียบร้อยแล้ว ไป หนีไป พูด ไปหมุนอยู่กอง 13
ไปเบิ่ม 300 ไป
โอ้ย มันขายบ่ได้ เจ้านายเว้ย เขาขาด 1,000 ก็สิยอมนี่
ย่อ 500 ตัวลดค่ารถนี่จัก 200 ไป ลดค่ารถนี่ 200
มันจะไปรู้จะได้เนาะ โอ้ หมอนี่มันยอมขาดทุน 1,000 ยอมขาด
ค่ารถนี่เนี่ย เราจัก 200 เนี่ยค่ารถนั่น
รถค่ารถคันไหน
ค่ารถตะดิด ไปจ่ายค่ารถตะดิดเหรอ อันนี้เขา อันนี้ไป มองสิขายนำกันน่ะ 45 ก็ว่ากันไป
ขาดทุนเลย 1,000 บ่แฮง
นั่นแหละ ลดค่ารถนี่
5,300 ซื้อบ่ครับ
ฮ้องเบิ่ง
อันนี้ก็มาเพื่ออยู่ เขาก็บ่หันมาต่อ
เอากับคนใหม่แม่มาต่อเนาะ
เจิง เฮ้ย ซื้องัวนี่แน่เฮ้ย 55 แล้วเฮ้ย เออ 55 ขาย โอ้ย หมอนี่มันอ้วนขายหมื่นน่ะเนาะ
เออ นั่นนี่ <laughs> ถืกแน่นอนเนาะ
เออ คุณเอาไปขึ้นรถน่ะ หกล้อ สี่ล้อนี่
เออ นี่ นั่นแหละ 3,000 นั่นแหละ
นี่ รถงัวแดงผูกอยู่ท้ายรถนี่ บ่สิได้ปล่อยลมถึงจะให้ ปล่อยบ่ ปล่อยบ่ได้หรอก
เอา
ตำนี้มันจ่อย
เอาซั่นล่ะ
เท่าไหร่ขายได้ลุงใหญ่
ขายทั้งสี่เลย
เออ เท่าไหร่ขายได้
เขาสิเอาโคมนี่
ฮะ ถ้าเต็มบ่ได้บ่ โคม
โคมนั่น
ผู้ละโคม
เต็มเก่า
มันสิไปเต็มจะแบบมันบ่ถึง
ขอเท่าไหร่
เบอร์ทีมนี่แซวเลย
สองสาม
12,300
เลย เปิดเลย
เอา 2,000 เอา
โคมที่มันเหี่ยวแห้ง
โอ้ มันเหี่ยว
เหี่ยวก็ช่าง
เอา 8,000 นี่เด้อ
โอ้
หมดอันนี่
เจ้าให้หลายกว่านั้นอยู่
แข้งขามันดีบ่ลุงใหญ่
โอ้ย หมด
ขึ้นมาเบิ่งอีหล่า ขึ้นมาจากโคกมึงล่ะ
บ่ได้อยากขึ้นหลังมันเบิ่ง ขามันหักบ่
รับประกันได้เลย ขาถูก
8,000
บ่ ขายบ่ได้ดอก เอาขายแม่นทั้ง
สิเอาสอง
สร้างหัว
เขาจะเท่าไหร่
21,000 หมด
มันนี่นะ
เออ เอาให้
ไป อีหล่าขึ้นไปทั้งโคกเบิ่ง
อ๋อ
มันไกลกันนั่นล่ะ
ไกล ว่าเฮาก็ว่าเฮาต่ออยู่ มันสิแย่งกันได้จังได๋
จักหัวมัน
ยอดนอดได้บ่คู่นี่
ขายซื่อๆ
9,000
โอ้ย
นี่ สีนี้ยังไงเนาะ ให้ดีโคมเดียวเนาะ
เขาให้หลายกว่านั้นอยู่ดอก
เขาให้เรา 500
โคมหนึ่งบ่
หมดนี่
หมด
หมดนี่ เพิ่นยังเพิ่นให้ยังบ่ขาย
ให้เราอีกจักร้อย เรา
เดี๋ยว 2,000
ส่ำใดสิขายเบอร์นี้แล้วเลย หนีป๋าไปเลย
ให้เท่าไหร่สิ เอาทั้งสี่
ลุงสายก็ให้หลายเลยเว้ย
นะ
เขาสิเอาไปเปลี่ยน เขาบ่ได้ไปขาย เขาสิเอาไปเปลี่ยน เขาก็เลยให้แค่ ครับ ครับ ไปเมือเลย ไปเมือเลย โอเค โอเค
ลุงศักดิ์ เออ เวทีลุงศักดิ์ซื้อ คันแม่นลุงศักดิ์ซื้อ ลุงศักดิ์สิแบ่งคน
รถเจ้าของ
คนซ้ายมือ ผมสิต่อซื้อนะ
เขาจะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนเขา
นี่ ตัวนั้นเขาจะเอาตัวนี้ ตั้งเอาไว้เจ้าคน
ตัวนั้นมันติด
เฮาก็ว่าสิขอตัวเมียเด้อ
นี่ นี่ นี่
ไป ไป อย่าแย่งกัน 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 บ่ถือเอาคนใดคนหนึ่ง
เออ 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 บ่ สิเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนเขา ก็ยังบอก อุ้ย
เอาลุงพอคุยกันให้มันแล้วนี่ ผมสิขอแบ่งลุงนะหอยสัตว์ หอยสาดได้ 500 แล้วแม่นบ่
บ่คู่เขา เออ
20,500
ซื้อตัวนี้ 1,000 ตัวนั้น 10,000 แข็งโป๊กเด้อบ่ 500 ละครับ
ไปบ่ได้ เราสิเอาเท่าไหร่ ลุงสิเอาเต็ม เราสิเอาเท่าไหร่นี่
ว่าอยากได้พุ้นแล้ว 2,000
โอ้ ไปบ่ได้เนาะ หอยสาดเนาะ 2,000 ก็ถืกโคมละหมื่นพัน หมื่นพัน
เอาไว้
ไปเบิ่ง ไปบ่ได้ดอก
ตา 600 600 เจ้าแต่เตรียมเลย บ่ลดให้พวกลูกหลานพ่อบาท
นั่นเด้อ
ลดให้แน่
ราคาส่ำนี้
เอาไปขาย บ่ได้เอาไปขาย เอาไปจะไปหาเปลี่ยนเขา
มันพอสิได้เล่มหอยสาด พอสิได้เล่มหนึ่งหัวสองคูม โคมสองโคม
ให้เขาเต็ม 1,000
ให้เขา 1,000 1,000 ก็ได้เล่มอยู่แล้วไง
เอาให้มันแล้วกัน
บ่ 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 บ่
นี่ เอาตัวนี้ ให้เต็มมาได้นี่ มองมา อุ้ย โอ้ย คือเปลี่ยน
จาน สวัสดีครับ นะ อันปรมาจารย์ได้ซ้อมปานนี้แล้ว บ่ได้ซ้ำนะหอยสาด เพิ่นจะเอาโคมละพันอย่างเดียวนะ
เอาโคมละพัน
อ๋อ ลดให้ลูกหลานแหน่ โคมละ 500 ก็บ่ได้บ่
ขายบ่ได้ เอาไว้ก่อน
คือว่าซั่น
เนาะ บ่ได้ซื้อดอกสนะหอยสาดห้างแล้วนี่
เอาไว้
โอ้ เสียโคมละพัน